ไม่ได้นะจะเหยียบสะพานสายรุ้งมันอันตรายเกินไปรู้ไหม
ฮะ
เจ้าอ่ะข้าขอบอกนะพี่รองพูดมีเหตุผลสะพานสายรุ้งนี้ปรากฏในขณะนี้ต้องมีสาเหตุอย่างแน่นอน
ถูกต้อง
ว่าใช่เหมือนกัน
ข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะอย่าไปนะจะทำไปเล่นได้ไหม
ก็ข้าจะไปดูก่อนไง
ข้าไปดูเอง
นี่มันจะไปไม่ได้นะไม่ได้
โถ่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขึ้นได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโชว์สเต็ปหน่อยนี่เป็นไงสะพานสายรุ้งเดินได้ด้วยนะขึ้นมาเลยแล้ว
ดีทุกคนขึ้นไปเร็ว
อ๋อ ดี
ไปเร็วเข้า
ว้าว
มาเลยมา
หลิวฟอง
นี่เป็นไงเดินเล่นสนุกดีนะ
ว้าว
ดีจังเลย
ไป
สวย
จังเลย
ระวังนะ
สวยมาก
เห็นไหมสวยบนสะพานสายรุ้งแล้วนะสะพานสายรุ้ง
สวยมากดูสิ
สวยจริงด้วย
ไม่เคยเห็นอะไรสวยงามแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่
เฮ้ยพวกเจ้าดูทางนั้นสิ
ฮะเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเร็วเร็วไปเร็ว
หลิวฟองหลิวฟอง
เร็วนี่ลุกขึ้นมาเร็วไป นี่ เฮ้ย นี่ตะลึงอยู่ทำไมเล่าไปสิ ไป
เร็ว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องก้าว
เรามาถึงแล้วทุกคนที่นี่เป็นหิมะภูเขาแล้ว
นี่หิมะภูเขาพี่รอง ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะไปที่ไหนอีกล่ะ
ว้าวเฮ้ยหนาวเฮ้ย
แก้ปริศนาข้อที่หนึ่งออกแล้วพินความสุขกับการร้อง
พินความสุขกับการร้อง อ๋องั้นก็ต้องหาให้เจอว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันยังไง
ปะโถเอ้ยจะดูซะก่อนสิกระทั่งท่อนไม้สักท่อนก็ไม่มีจะมีพินได้ยังไงอ่ะ
ใช่
ก็ใช่อะนะพี่รองพี่ดูสิสถานที่ใหญ่อย่างเงี้ยเราควรจะไปหาที่ไหนล่ะ พี่รองท่านทำอะไรอ่ะ
มีเสียงพิน
เสียงพิน เฮ้ยมีจริงๆด้วย
ฮะ
เฮ้ยจริงด้วยนะเหมือนกับมีเสียงพินอ่ะ
อ๋อ ใช่แล้วล่ะ
พวกจะตามเข้ามา
พวกเจ้าเป็นใครกล้าบุกเข้ามาในเขตต้องห้ามรบกวนเทพสตรีฝึกบำเพ็ญเพียร
อ๋อน้องชายน้อยสองท่านพวกเราไม่ได้มาเพื่อคิดร้ายวันนี้เพียงแต่ข้ามาขอร้องพิน
พวกเจ้าบังอาจรบกวนเทพสตรีฝึกบำเพ็ญเพียรคือต้องตาย
ตาย
ฮะ
นี่อย่าฟังนะเป็นเสียงปีศาจ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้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 หัวของข้าปวดไปหมดแล้วโอ้โอ้ โอ้
เฮ้ย ฮะ
โอ้
พอได้แล้วพอ
โอ้โอ้โอ้
พวกเจ้าทำเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยนี่เจ้าระวังนะ
เดี๋ยวน้องก้าว
น้องก้าว
ฮะ
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
เยอะ
โอ้
เฮ้ย
เบอิงเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้
น้องก้าวเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ระวังนะ
เยอะ
โอ้โอ้โอ้ พอแล้ว โอ้ โอ้โอ้ หยุดเถอะ ฮะ ฮะ
ขอพบเทพสตรี
เทพสตรี
ว้าว
ฮะ
นางคือเทพสตรี
ว้าว งามมาก
เป็นเจ้า ข้า
ฮะ
ทำไม รู้จักข้าเหรอ พวกเจ้ามาหลายคนเหรอ
จะมีใครได้อีกอะ
ยังต้องมีอีกคนสิ
สมกับเป็นเทพสตรีเลยแม้แต่เอี้ยนซานแอบอยู่ในขวานนายก็ยังรู้เลย
รู้แล้วทำไมเรานี่ข้าถามเจ้าหน่อย
นี่น้องก้าว
ทำไมเจ้าเสแสร้งทำเป็นเทพเป็นผีแอบอยู่ที่นี่ฝึกฝนบำเพ็ญเพียรนี่เจ้ารู้ไหมภูเขาไฟจะระเบิดอยู่แล้ว
อย่าไร้มารยาทกับเทพสตรี
ไม่เป็นไร ทุกท่านสามารถขึ้นภูเขาหิมะได้ข้าคิดว่าทุกคนคงจะเหนื่อยแล้ว ผู้ที่มาคือแขก ต้อนรับดีๆอย่าได้ชักช้า
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
อ๋อเออ
<laughs> เอา
นางไปแล้วอ่ะ
ทุกท่าน
นี่เจ้าสองคนเล่นลวดลายอะไรอีก
เมื่อตะกี้เข้าใจผิดมากขอให้ทุกท่านอภัยด้วย
เทพสตรีได้มีคำสั่งต้อนรับทุกท่านขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างเต็มที่เชิญตามพวกเรามาก็แล้วกัน
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็จำเป็นต้องทำตามคำสั่งแล้ว เชิญนำทาง
ไปเถอะ
ไปเถอะ โอ้โหย ว้าวในนี้ดีจังเลยของกินเพียบเลย
อ๋อ
โอ้ใช่
<laughs>
ข้าหิวแทบตายเลยนะเนี่ย
โอ้ย โอ้โหย
เดี๋ยวรอสักครู่พวกเจ้าอย่าเพิ่งกินนะ
ฮะ
ของเหล่านี้มียาพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฮะ
ฮะ
อ๋อนั่นนะสิเนาะ
โอ้ โห
เจ้าดูสิไม่มีหรอก
เฮ้ยเขากล้ากิน ดูสิ อะไรที่เขากินได้เราก็ต้องกินได้นะ
แล้วถ้ามีอย่างอื่นล่ะ
ทุกท่านเชิญนั่ง
ว้าวรอ
ขอบคุณนะ
เรา
มานาน
ขอบคุณ
กินเถอะนะ
แล้ว
นี่ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้
เฮ้ย
นี่เป็นอาหารบ้านนอกขอให้ทุกท่านอภัยด้วยเชิญกินได้
โอ้ขอบใจขอบใจขอบใจ
ขอบใจนะจ๊ะ
ขอบใจนะเรากินกันดีกว่ามา
มา
遥远看见你，想了解你一切的故事，慢慢的靠近，已经不知不觉爱上了你。
要找个借口，想办法要牵着你的手。忘了在那时候，感觉心在停顿，心在跳动。
你的温柔是暖和，
如果你愿意，
甜蜜的话不会说，
我一直爱你，
我们要爱直到永
爱直到永久。
久。因为爱，
因为爱，
我懂得珍惜，付出真心，
就算天塌下来都不能分开。因为爱，
就算天塌下来都不能分开。因为爱，
我承诺告白，让你幸福愉快，
不管风吹日晒，都为了。
不管风吹雨。